สบายดี สวัสดีพี่ FC ทุกคนเด้อวันนี้ก็พบกับช่องของดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน วันนี้ทุกคนพอแล้วเนาะมอบภารกิจให้น้องดีมคือแบบคั่วเป็ดเนาะน้องดีมก็บ่เคยคั่วจักเทื่อวันนี้ก็สิมาลองเนาะว่า สิคั่วเป็นบ่แบบพอแล้วบอกว่าขั้นแรกต้องเอาจุ่มน้ำร้อนพอแล้วก็มาลกขนเนาะ
นั่นแหละ สบายดีเด้อสบายดีอยู่ไกลๆเห็นว่า
พอแล้วก็สิออกไปคั่วไปสวน
สิไปล้อมหัวกัน
โดย
ลูกอ่อนจับขาจับขา
จับขาจับขาแบบสองบ่ดีวะ
นั่นแหละจับขาสองเบื้องนั่นแหละก็จุ่มลงเลย
เออ
จุ่มลงหม้อน้ำไปเลย
จุ่มไปไหน แบบนี้วะ
บอกเอาจับขาขึ้นมา
ขาก่อน
เอาทั้งขาเอาทั้งหัวลงไปก่อน
นี่
จุ่มไปเลย
มันบ่ได้ฮอดตู <laughs> ก่อนพอแล้วสิไปพอแล้วต้องมาสอนก่อนสวะ เคยเห็นแต่แม่เวิร์ดเฮ็ดเนาะ ส่วนหลายวิธีช่วยดึงขนมันขนใหญ่ๆนะ ในมื้อนี้แบบพอแล้วแบบมอบมาให้เป็นโตเลยโอ้โห
นี่เบิ่งบ่ให้น้ำที่โอเค
อ๋ออีกฝั่งหนึ่ง บอสเหรอ วัด ปานว่าสิต้มเป็ด
กินต้มเป็ดนำกันเด้อ
มากินต้มเป็ดเอากันเด้อ
เอารุ่นมาน้องดีมจะลกขนแล้วหรือบ่
แม่น
แล้วก็ครัวแล้วหรือบ่แล้วจะไป
พอแล้วจะไป
แปลงหัวกัน
ล้อมหัว ล้อมหัวแปลงหัวเลยเนาะ
บาย
โอเคบ๊ายบาย ก่อนอื่นต้องลบขน ขนนี่ใหญ่ออกก่อน
ลืมผ้าเลย
<laughs> ลืมผ้า บ่ได้เด้ลืมผ้าอีกอะ เห็นแม่ลกง่ายๆคือว่าลกยากเถอะวะ
ผ้ากับบริผลใช่ไหมคนที่
เข้าอยู่ดอกมื้อเช้าลูกผ้าฝืนจังได้อยู่ อึด
ผลก่อนซะ ไอ้ที่มัน
ยากเนาะ ป้าต้องดิมผิดงอต้องขนดีน้อยนะ <laughs> ขนเป็ดตัวนี้หลายๆแหละ ชึบ
มันลกยากลูกก็จุ่มลงอีกจุ่มเอาโดนๆหน่อยนึง
จุ่มเอาโดดๆวะ โอเค เดี๋ยวจุ่มไว้ให้ก่อน โดนหลายมันสิบ่เละวะเนาะ
โดนไหลมันก็เละแล้ว
เดี๋ยวนะ โอ้ฮอนนะ ตอนนั้นก็คือว่าเห็นแม่ทอกน้ำฮ้อนใส่สามบ่แม่นเหรอ
ออกก็ได้มันบอันนั้นบ่อยากประหยัดมันก็ในทอกเบิดแล้วมันก็เบิดเลย
อ๋อไม่แล้วเนาะ
มันต้มไม้เอ้ยทำมันบ่อนะ
ถ้ามันยังบ่แล้วเนาะ
อันนั้นเพิ่นหลายมันก็ทอกอันนี้น้ำของมันต้มมาได้หลาย
แค่เป็นต้มใช่บ่นี่ไหมเนาะ เปลี่ยนบ่เปลี่ยนน้ำบ่เปลี่ยนได้เลย
โอ้มันได้แล้วแหละสำหรับเป็ดตัวพ่ออันเดือดน้อยๆนะใช้น้ำลายสำหรับ มันลวกตัวควายเลย
ชึบโอ้โหขอน
ลวกว่ามันง่ายก่อนเลย
เด็ดลดมันง่ายมาดีแหละ วึดโอ้โห
นะบอนอันมันง่ายบอนขนน้อยนะไอ้ขนนั้นเออมัน
นี่วะ อ๋อนี่ เห็นเขาเฮ็ดคือง่ายๆเนาะ แล้วไว้ไหวอีก หัวนี่ตัดทิ่มบ่ หรือว่าเอา
ตัดครั้งแรกเอาอยู่ที่นี่เพื่อ
ตาบอดเนาะเป็นยังวะ
เอา รู้สึกเจ็บแขนบนสักยา
เอาเป็นยัง
ตอนเย็บเล็กตะปูสักยานะ
ว่าที่อยากจะออกฤทธิ์มื้อนี้ซะวะ
ได้ทิศหนึ่งแล้วก็สักยาทิศแล้วนี่
โอ้
มันทิศแล้วนี่
เลย
เออ วันเสาร์เลย
เนาะวันเสาร์
นี่กับวันอาทิตย์ ได้8 มื้อกับมึง
ได้8 มื้อละ เอาหออันนี้ขนมันระเบียนเขาเนาะขนยัง
เออเขาเอิ้นขนบัว
ขนบัว
ขนบัวหมายความว่าขนมันคือหอมบัวนี่นะ
อ๋อเนาะแม่นก็เนาะในแบบเป็นหุ่มเป็นหุ่มอยู่เนาะ
ขนน้อยๆมัน ขนติดหนังมัน
แล้วมันก็มีหนังพอหนังโผล่ออกมาจากในนี่ โอ้ยเดี๋ยวหนีเป็นวัด <laughs> ว่าโอ้ย
ยกสุดความสามารถยังน้อยๆก็ล้นๆเอา
ลนๆไฟวะ
ต้องให้มันขิวควันไฟล่ะ
ไว้ขิวสมาสุดท้ายกรุบเลย
ตามน้อยพอดีเนาะ
ได้แล้ว ขอเพราะว่าลูกใช้เวลาไปจักชั่วโมงเดียว
นั่นแหละ ความสามารถลูก คนบ่ได้เฮ็ดเด้ ซาแดง
เฮ้ยบ่เคยเห็นจักเทื่อซะวะ
ตั้งมานั่งเออใช้เวลาดู
เอ๊ะ
มันก็บ่เจ็บแอวเจ็บหลัง
อู้หนัง เป็ด
เฮ็ดไปนำปิดไปนำเปิดไปนำนั่นแหละ
<laughs> นี่ได้ ว่าจะโดนทันได้สำนี
บ่โดน4-5 นาที
เอ๊ะ ที่5 นาทีการอีกนะ <laughs> เขาจะไปล้อมหัวแถวไหนเห็นนะวัดเก้าอ่ะ
บ่อนดินปลาเฮือนน่ะ
อ๋อ
บ่อนงัวกินยางควายกินยาง
แถวหัวนี่ได้เหรอ
บ๊ายบายไปก่อนเด้อไปกินเฟออยู่หลวงพระบาง
<laughs> ติดเพลงกันไปดีเหรอ <laughs> อี โอ้ ขนบัว อ่ะทุกคนมาเป็นกำลังใจให้น้องดีมเนาะ เฮ็ดครั้งแรกอะสิแบบโดนๆใช้เวลาเอาโดนได้นึง โอ้โห ป้าเนื้อเป็ดแบบ นุ่มนวลค่ะ ที่เขาสิลงไป อันนี้นะเห็นไหมเหมือนลงง่ายๆนะปีกต้องดึงแบบโอ้โห ดึงยาก อือหือ อึด อือหือ อึด อี อี เป็นไผเคยขัวเป็ดแน่ อังดีกับครั้งแรกอึด ชึบ กลัวสิลกในแต่ละอันเนี่ยโอ้โหยากยาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แบบมันเป็นขน <laughs> หาจะลกได้ซ้ำนี่ ขนน้อยน้อยดิ เนื้อแบบขาวเดียว ทุกคนน้องดิมเห็ดมาได้ระยะหนึ่งละแม่หัวยังเต็มอยู่เลย เห็นไหมมันโดนละแล้วสิเราไหมนางจะเละมันละ วันนี้พร้อม พอแล้วว่าถ้าเหลือขนนิดนึงลนเอาน้องดิมจะมาลนลองลน ไฟ ไอ้พอแล้วว่าต้องลนหลายเดี๋ยวยามันขิว ลนไฟ ได้เยอะ โอ้โห รอดว่ะ <laughs> ดำเลย จับเป็ดมาลนไฟไป <laughs> โอ้สิรอดดิบ่น้องมีเนาะ คนก็เหลือหลายหลาย ทุกคน <laughs> น้องดรีมขอยอมแพ้นี่ ขนแบบโอ้โหหลายแฮง ขนนี่ก็แบบได้อยู่แต่แบบโอ้ แล้วน้องดรีมโทรหาแม่เวิร์นเมื่อกี้ แม่เวิร์นว่า เอ้ย ย่า เอายัดใส่ตู้เย็นไว้ <laughs> เดี๋ยวจั่งใดแม่เมือเฮ็ดแม่ว่า เดี๋ยวจั่งใดแม่เวิร์นมาเฮ็ด น้องดรีมก็สิถ่ายต่อเนาะนี่ ขนมันก็แบบทั้งหัวนี่หลาย แต่แถวนี้ก็บ่สู้มีละ แต่ก็มีแบบขนน้อยๆ จนเต็ม ลนไฟก็ลนบ่ออก ลกก็ลกยากยาก หนังจนเละหมดละ แม่เวิร์นก็เลยว่า เออ เอาใส่ตู้เย็น อันหมดเป็นถงนั่นแหละ แล้วมื้อแลงแม่เวิร์นมา แม่เวิร์นสิเฮ็ดเนาะ โอเคทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันตอนแม่เวิร์นมาเลยเนาะ แล้วน้องดรีมค่อยช่วยแม่เวิร์นอีกเทื่อนึง เพราะว่าน้องดรีมเฮ็ดบ่รอด <laughs> ล่าสุดเฮ็ดบ่แล้ว แม่เวิร์นได้กลับมาเคลียร์คือเก่าสุดท้าย <laughs> นี่ <laughs> หนังจนเละหมด สมัยจุ่มน้ำร้อนหลาย
บวมซ้ำหมด
<laughs> บ่ต้มน้ำร้อนหน่อย อันนี้บ่เอาน้ำร้อนลวกอีกก่อ
เอาตัวลวก ลวกซะ
ฮะ
ลวกเหรอตอนนี้
ลวกเอ้ย จุ่มบ่ก็หลายเทื่อ
ลวกก็ได้
บ่ลวกก็ได้เนาะ แม่เฮ็ดเลยว่า ตอนนั้นบึดเดียวคือว่าเห็นแล้วล่ะ ลูกเฮ็ดเป็นชั่วโมงบ่แล้ว <laughs> ได้แต่ส่ำนี้
ขนบัวหลาย
อ๋อ ขนบัวหลายเนาะ
ถ้าว่าขนบัวหลายก็แล้วไว
แม่น คือว่าแบบว่าลกบ่ค่อยหลาย <laughs> ลกขนบัวนะ จนแบบ โอ้โห ยังบ่แล้ว <laughs> เฮ็ดหยังก็บ่แล้ว ฝีมือแม่เวิร์นจ้ะ <laughs> บ่แล้วมือแม่เวิร์นเนี่ย นี่ขนบัวมันก็หลายตัวนี้เนาะแม่เนาะ
เราต้องได้ล้างใส่น้ำ
โอ้ หนังจนลอกหมดเลยบัดนี้ <laughs> ขาวชั่วเลย
เนี่ย
บนหัวแฮงหลายเลยเนาะ แถวคอขึ้นไปเนาะ ค่ะ ชึบชึบชึบ แถวนี้จนขาวเลย เอ๊ะ แขนมันนะ
ปีก
เอ๊ะ ปีก
แขน ปีก ปีกเป็ด
ปีกตัวเป็ด
มาแขน
แขนเอาไว้บิน นี่นะแม่ตีนนั่นน่ะ อันแกะโสมน่ะ ลูกเห็นแม่แกะง่ายๆ ลูกแกะยากๆ เลย
ลวกน้ำร้อนแล้วก็โทษเอา
แม่แกะเป็นโสมเลยลูก แล้วแกะแล้วขาด แกะขาด แกะขาด
ดังไฟไหม เอาไว้แล้วดังไฟก่อน
ดังไฟวะ โอเค เดี๋ยวน้องดรีมดังไฟแป๊บนึง เอาอย่าง โอเค
ป้า
ไปยังมาก่อน หัวคือมีขี้ทราย ปู ขี้ทรายเต็มเลย ไผบอกเล่น หุ่น
ในสะโพกดีบอกลูกเล่น โอ้ดีเลย
ป้อยดิมบอกดีลินดิมไปบอกตอนไหนวะ
ก็ตอนเมื่อคืน
บอกตอนเมื่อคืน
ดีว่าจังไดบอกลูกค่ะ
ไอ้ดีม ไอ้ดีมบอกดี ใส่หัวให้เดินเนี่ย
อันนั้นว่าบอกว่านะไอ้ดีมเฮ็ดที่หัวให้เดือซะวะ โอเคเดี๋ยวน้องดิมดังไฟแป๊บนึงอย่าลิ้นน้ำนะ โอเคท่านผู้ชมวันนี้ก็สำเร็จแล้วนี่ ก็สิไว้ให้ตันขวนะเพราะว่ายังผิดอันกฎลิขสิทธิ์ของ YouTube ไปเนาะ
อืม ก่อนสิสำเร็จนี่ก็หัวหาย
นี่ <laughs> คนหลายคนแม่เงินก็เลยตัดออกเนาะ
คนบ่หลายโพดตัดออกเลยซะ
แบบอ่านคนอย่างก็เพิ่นเอิ้นอย่างก็
น้อยๆเพราะว่าน้องดีมันเฮ็ด จุ่มมือสาวนี่สะพัดอันแบบน้ำฮ้อนมันบ่พอที่ว่าลกบ่ออกได้ละหรือว่าบ่ตัดออกเลย
โอ้ เอาตีนได้หายไปอีกล่ะ
ตีนก็ตัด
<laughs>
หัวตีนหายหมด
หัวทั้งหัวทั้งตีนมึง ตะไกลพิการ นี่วันนี้แม่เวิร์นมักกิน
โอเคสำเร็จ
โอเคสำเร็จแล้ว
เอาไปกะสิครัวเฮ็ดอบกิน
โดยนี่ละ
นี่ละเอาออกลายบุยวิตามินคนกัน
<laughs> จงไว้แน่สวะแม่
เอาไว้เป็นวิตามิน
<laughs> โอเค เฮ็ดยังบ่แล้วสิมืออันยังบ่ผ่านมืออันมือแม่เวิร์น <laughs> นั่งเฮ็ดมื้อเช้าเป็นชั่วโมงแต่9 โมงหา10 โมงนี่แหละลกแท้ลกว่าบ่มาจักเทื่อโทรหาแม่เวิร์นแม่เวิร์นว่าเอ้ยเดี๋ยวเอาใส่อันทุกอย่างแล้วใส่ตู้เย็นก็ใส่ทุกอย่างไว้ตู้เย็น <laughs> โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องดีมและแม่เวิร์นก็สิขอตัวลาไปก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากพี่ FC เบิ่งโฆษณาให้น้องดีมน้องด้าด้วยนะคะจบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมของได้ให้คลิปต่อไป แล้วที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องน้องดีมน้องด้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีพี่ FC ทุกคนนะคะ
สบายดีเด้ อ
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ <laughs> เดี๋ยวแม่เวิร์นเฮ็ดอบแล้วน้องดีมสิทายขั้นตอนแม่เวิร์นเฮ็ดอบเรามาซีมอีกว่าเป็ดเท่านี้ <laughs> ยากบ่
ยากอะไรแต่ว่าคันเฮาอบเปื่อยแซ่บได้ตัวเทา
เนาะแบบมัน
คันเฮาอบดนๆ
นึบๆแล้วก็แบบถ้ากินเนี่ยโอ้โหฟินเลย โอเคทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ